สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาใช้ตัว DJI Air ทรี นะฮะ โดยที่ผมกำลังจะใช้เนี่ยก็คือโหมดในการติดตามตัวนะฮะ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ไซต์งาน แล้วก็ปล่อยให้ DJI นะฮะทำหน้าที่บินตามในการเดินตรวจไซต์นะครับ อันนี้ผมก็ทดลองเล่นๆนะฮะในการบินติดตามตัวนะครับผม เดี๋ยวลองมาดูกันนะฮะ ตอนนี้ก็กำลังเดินสำรวจจุดที่เขาวาง mark ตำแหน่งที่จะลงตัวเสาเข็มนะครับ ตอนนี้สังเกตได้ว่าผมไม่ได้บังคับในตัวโดรนเลยนะฮะ จะปล่อยให้ตัวโดรนเนี่ยทำการบินติดตามตัวผมไปเองนะฮะ ตอนนี้ผมก็กำลังไล่เช็คตำแหน่งต่างๆนะฮะ นะครับ โดรนก็กำลังติดตาม ก็ค่อนข้างที่จะ smooth นะฮะ ไม่มีการกระตุกนะฮะ ตอนนี้โดรนก็ทำการกลับลำตามผมในเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ครับ ก็อันนี้ก็จะมาลองคร่าวๆ เพิ่งหัดลองอยู่เหมือนกัน สวัสดีครับ